แล้วร้อยสามสิบมัดแล้ว
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เนาะวันวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนาะ อันดับแรกก็ต้องขอบคุณทุกคนเนาะที่ติดตามครบ หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อย ซับสไครบ์เนาะ คลิปนี้สิพามาเบิ่งกล้าอันที่เฮาอันเอาเครื่องหยอดหยอดไว้เนาะ นี่แหละครับ เกินคาดอยู่ได้เลย เกินคาดอยู่ ที่แรกคาดว่าสิได้อันกล้าบ่ฮอดร้อยมัดเนาะ เพราะว่าอันหมดอันหมดเข้าไปอันห้ากิโลย่านกล้าบ่พอนาบัดมาลกแล้วล่ะว้ายยังบ่หมดนี่ก็ได้แล้วได้ร้อยสามสิบมัดแล้วเนาะคิดว่าสิพออยู่ล่ะ นี่แหละครับก็เกินคาดอยู่ได้เลย ต้นใหญ่ดีอยู่ได้เลยต้นเขาก็นี่แหละครับเนาะเขาก็ถือว่าต้นใหญ่ได้ไส้อยู่ได้มักอยู่ นี่ดินี่แหละครับเนี่ยตอนตอนที่ผมหยอดเนาะมันก็ออกอยู่อันหลุมละสามสิบเกือบสามสิบห้าเมล็ดเนาะนี่ดิมันก็ต้นใหญ่ให้อยู่ได้เลยก็ work อยู่ได้แหละครับ เกินคาดอยู่ work อยู่เนาะเอาพามาเบิ่งพรีเซนเตอร์เพิ่น <laughs> พรีเซนเตอร์เพิ่นมัดกล้าอยู่นะใหญ่ใหญ่ครับ
นะ อย่างคัก
เอาครับเนาะคลิปนี้ก็รู้สึกว่าสิเว้าอ่อยๆอยู่เมื่อยเนาะเดี๋ยวนี้มันสิเที่ยงแล้ว <laughs> ลุยงานมาตั้งแต่เช้าแล้วเอาเป็นกล้าให้อยู่แล้วครับคักอยู่ถือว่าคักอยู่
เหลือสองมัดสิได้
เอาครับ
ร้อยสามสิบ
เออคลิปนี้ก็พอก่อนเด้อเมื่อยแล้วสิไปกินข้าวแล้ว ไปพอ.